พิธีปิดงานวันสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงของเรา และแข่งขันเรือยาวขึ้นโขนชิงธงชิงถ้วยพระราชทาน ณ คลองในหลวงหัววังพนังตัก ตำบลนาชะอัง อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2555 นายสุพล จุลใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธีปิดงาน วันสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงของเรา และแข่งขันเรือยาวขึ้นโขนชิงธงชิงถ้วยพระราชทาน ณ คลองในหลวงหัววังพนังตัก ตำบลนาชะอัง อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร
ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความเป็นยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปิด การจัดงานวันสำนึกในวันพระมหากรุณาธิคุณในหลวงของเรา และการแข่งขันเรือยาว ขึ้นโขนชิงทอง ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2555 ณ คลองในหลวงหัววังพนังตัก ประจำปี 2555 ในวันนี้ ก่อนอื่นผมต้องขอชื่นชมทุกๆท่านที่ได้มีส่วนช่วยให้การแข่งขันเรือยาวขึ้นโขนชิงธงครั้งนี้สำเร็จบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้